เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดจุดเน้นการพัฒนาผู้เรียนระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถและทักษะ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์
สามารถ ทั้งวิริยะ มานะและภาคเพียร ขยันเรียนสมเป็นนักปราชญ์ มีวิชามีปัญญาเฉลียวฉลาด ทั้งองอาจและกล้าหาญการกีฬา
อ่ะ ฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้ายแต่ละลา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 อ้าวฮิปจ้ะฮิปอ่ะฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่จ้ะมันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้ายแต่ละลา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 มัดหมี่มัดหมี่มัดหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัว มัดหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากเอาไปจ้ะเอาไม้แหย่รูถูถูไถไถแสบแสบคันคันมันมันปนกันไป เอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกทีมัดหมี่มัดหมี่มัดหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวเฮ้ยมัดหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากเอาไป เอาไม้แหย่รูถูถูไถไถแสบแสบคันคันมันมันปนกันไป เอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกทีอ้าวรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านอ่ะรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา ช้ากระตุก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 เฮ้ยรถตุ๊กตุ๊กจ้ะบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพาน รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา ช้างกระตุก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  นกกระยาง นกกระยาง นกกระยางบินขาทางอยู่กลางทุ่งนา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา แล้วก็ป้าป้าป้า แล้วก็ป้าป้าป้า นกกระยาง นกกระยาง นกกระยางบินขาทางอยู่กลางทุ่งนา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา แล้วก็ป้าป้าป้า แล้วก็ป้าป้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็ได้นะครับ